ครับสวัสดีครับ ผมบังดลดลมนัสกาเจ จากเว็บไซต์เกษตรทำกินนะ บอกเล่าข่าวเกษตร ประจำวันอาทิตย์ที่ 10 กันยายนปี 2566 นะ วันนี้ก็จะย้อนกลับมาที่พบพระอีกครั้งนะครับ ยังมีเวลา 4 วันฮะที่ ชมรมสื่อมวลชน เกษตรดิจิตอลและ SME ไทยที่จะจัดโครงการเกษตรทัศนศึกษาไปที่ อำเภอพบพระจังหวัดตาก ไปดูการเกษตรในอ้อมโอบของคุณดอยนะไปดูวิถีชีวิตเกษตรสมัยใหม่ที่ไม่ใช่สมัยเก่า ในอดีตนี่นะถ้าเราไป พบพระเราจะนึกถึงว่า ดอกกุหลาบ ทับทิม แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ครับ พบพระนั้นเป็นเมืองอะโวคาโด เป็นเมืองทุเรียน เป็นแหล่งปลูกข้าว มะละกอ ปลูกกล้วยหอมทองส่งออกนะฮะ ตรงนี้แหละ ที่ ชมรมสื่อเกษตรดิจิตอลและ SME ไทยจะพาไปนะเพื่อจะไปดูว่า วิธีการปลูกอะโวคาโดไปเรียนรู้ในการขยายพันธุ์อะโวคาโดแบบมืออาชีพ เพื่อที่ จะปลูก ในการค้านะ อะโวคาโดทุกวันนี้ไม่ใช่จะต้องไปปลูกที่เมืองหนาว ไม่ใช่ที่สูงนะ มีหลายสายพันธุ์นะที่เราสามารถจะปลูกได้ในพื้นที่ราบแม้กระทั่งทุ่งนา อย่างเช่นบัคคาเนีย ปีเตอร์สัน บูธเจ็ดอะไรพวกนี้นะมีประมาณ 4 5 6 สายพันธุ์การค้าที่เราสามารถที่จะไปปลูกที่ ราบได้ ทุกวันนี้อะโวคาโดกลายเป็นเทรนด์คนรุ่นใหม่นะ พูดถึงพบพระนะฮะเป็นเมืองที่ปลูกอะโวคาโด เยอะที่สุดในประเทศไทยนะเมื่อก่อนนี่ถ้าอะโวคาโดเราจะนึกถึงทุ่งเริงนะ ทุ่งเริงนี่ก็คือโครงการพระราชดำริ อีกโครงการหลวงฮะโครงการหลวงที่ทุ่งเริงจังหวัดเชียงใหม่ แต่ทุกวันนี้กลายเป็นว่าพบพระที่ เกษตรที่สูงพบพระนะเป็นศูนย์รวม อะโวคาโดจากประเทศต่างๆ อยู่ที่นั่นประมาณ 50 สายพันธุ์นะตั้งสายพันธุ์การค้า เลยกลายเป็นว่าพบพระปัจจุบันนี้เป็นเมืองอะโวคาโด ตอนนี้ ยังมีนะคนที่ปลูกยุคแรกๆเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะก็คือผู้ใหญ่ ไพเราะ ปานทิมนะ อันนี้ก็ปลูกอะโวคาโดอันนี้น่าสนใจมากนะแกปลูกอะโวคาโดสองต้น
อย่างกลางๆเลยก็โล 2โล 3โล5
แรกๆนะ ปีที่แล้วนี่ เชื่อไหมครับว่าสองต้นเนี่ยนะ
แล้ว ของเวียดนามปลูกบ้านเราได้เหรอ
ได้เป็นแสน
ได้ครับ
แล้วผู้ใหญ่ไพเราะคนนี้นะ
นี่อายุเท่าไหร่ต้นเนี้ย
ตอนนี้เข้าปีที่สองครับ
เป็นเกษตรแม้อายุจะเยอะแต่เป็นแนวคิด
โอ้โหแค่ปีที่2 เองเหรอ
ครับปีที่สองครับ
เกษตรยุคใหม่ ในส่วนอะโวคาโดของเขาเขาจะไปปลูกบุกฮะบุกนี่นะฮะขายกิโลละ4 บาท 6 บาทนี่นะไร่หนึ่งได้เป็นแสนแถมยังแซมไอโกโก้อีกนะ ฉะนั้นเราไปพบพระรอบนี้นะ เราจะได้เรียนรู้ ในการปลูกอะโวคาโดและขยายพันธุ์อะโวคาโดอย่างมืออาชีพจากผอ.โหน่งนะผอ.โหน่งนี่ก็คือคุณธนากรโพธิกำชัยนะ อยู่ที่ศูนย์ เกษตรที่ศูนย์ที่พบพระนะเป็นผอ.อยู่ที่นั่นนะฮะ แล้วก็เราจะไปดูการปลูกทุเรียนและได้ชิมทุเรียนด้วยนะ ทุเรียนที่พบพระนี่แปลกสีมันจะออกซีดๆนะแต่รสชาตินี่โอ้อร่อยนะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่กลิ่นไม่แรงแต่มันอร่อยนะฮะเป็นทุเรียนที่ปลูกอยู่ที่สูงอยู่ในอ้อมอกของคุณดอย และก็เราจะไปดูมะละกอพูดถึงมะละกอนี่นะอย่ามองข้ามนะ4 ปีที่ผ่านมานี่มะละกอไม่เคยต่ำกว่า25 บาทต่อกิโล มะละกอฮอลแลนด์ฮะ เกษตรกรอยู่ได้15 บาทมันอยู่ได้นะตอนนี้เชื่อไหมครับว่ามะละกอกิโลละ60 65นะโอ้เกษตรกรนี่รวยนะมี5 ไร่เนี่ยเงินล้านอยู่แค่เอื้อมนะ เราไปดูกันนะวันที่15 ถึง 17 นี้นะ เราจะนั่งรถที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อที่จะไปอำเภอพบพระไปเรียนรู้เกษตรใหม่ๆไปรู้เกษตรยุคใหม่ไปดูภาคการเกษตรพบพระ ที่เปลี่ยนแปลงจากอดีตดงกุหลาบกลายมาเป็นอาณาจักรทุเรียนและอะโวคาโดครับ